สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ ยายลู่ดวนมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ทางช่องยูทูบเนาะค่ะ หรือท่านใดติดตามทางติ๊กต็อกก็ยายเดือนมักม่วนนั่นล่ะค่ะ คนคนเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ก็มีเรื่องมาถามยายเนาะค่ะ มื้อนี้อีกแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง <laughs> มาอยู่บ้าน ก็มีเรื่องถามยายว่า อันนี้คือแม่นอีหยังเนี่ย ยายเนี่ย
ประมาณ 50 60 ปีพุ้นล่ะ
เตารีดสมัยก่อนเนาะค่ะ หลายปีผ่านมาแล้ว ท่านใดที่เป็นเด็กน้อยก็สิเคยเห็นเนาะค่ะ
ใส่ถ่าน
ยายลู่ดวนก็เคยเห็นอยู่เนาะค่ะ ตั้งแต่ยายเดือนเป็นเด็กน้อย เคยเห็นเป็นเตารีด รีดเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นเตารีดเสื้อผ้า แล้วชิ้นต่อไปล่ะยายแม่นหยังแน่
ขันลงหินสมัย 300-400 ปีพุ้นล่ะ ปู่ย่าตายาย
ป๊าด ขันลงหิน พี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะ ขันแบบนี้มันเป็นขันโบราณเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีไผฮู้ไผเห็น ยายลู่ดวนก็บ่เคยเห็นนะคะ สิเป็นแบบนี้ มันสิเป็นพานเนาะค่ะ ขาหายไปเนาะค่ะ ขาข้างล่างหายไป ก็เลยเหลือส่ำนี้ เป็นของเก่าเนาะค่ะเนาะ ท่านใดฮู้ว่าจักอายุเท่าใดเนาะค่ะ คอมเมนต์มาให้ยายลู่ดวนฟังหน่อยเด้อค่ะ ให้ยายลู่ดวนได้ ยายลู่ดวนบ่ฮู้ว่ามันจักปีเนาะค่ะเนาะ ยายบอกว่าประมาณบ่เกิน 200 ปีนะคะ แล้วชิ้นนี้ยายต่อไปนี่แม่นหยังนี่
แจกัน
เป็นแจกันใส่ดอกไม้เนาะค่ะ
แจกันใส่ดอกไม้ จักว่าสิเป็นทองสำริดผลหรือทองเหลืองก็บ่จัก ก็รู้คือมาส่ำนี้คือกัน แต่ว่าก็พุ้นละ ผ่านไป 200-300 ปีคือกันนั่นล่ะ
ก็สิคือกันขันนี่แม่นบ่ยาย
เออ
แต่ว่าก็บ่ฮู้ได้ ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ บอกยายลู่ดวนแหน่ค่ะว่าจักร้อยปีคือท่านใดเคยเห็นนะคะ ก็เม้นมาให้ฟังแหน่ค่ะ อยากฮู้คือกันว่าเป็นจักปีนะคะเนาะ อันต่อไปนี่ล่ะยาย อันนี้ล่ะ
1,000 ปีพุ้นล่ะ ของเก่าเขาเรียกหม้ออีอวยน้อยสมัย
ป๊าด 1,000 ปีพะนะพี่น้อง เบิ่งดู ท่านใดเคยเห็นบ่พี่น้อง มันเป็นไหโบราณ เป็นโอ่งโบราณเนาะค่ะ ยายว่า 1,000 ปีว่าซั่น มันแม่นหรือบ่แม่น ท่านใดที่รู้เนาะค่ะ ท่านใดมีความรู้ทางนี้ก็เม้นมาบอกยายลู่ดวนแหน่เด้อจ้ะ ฝาก็มีค่ะ แต่ว่าก็บ่ประกอบปานใดเนาะค่ะ แตกไปครึ่งหนึ่ง ท่านก็เก็บไว้เนาะค่ะ เก็บไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้พี่ให้น้อง ให้ลูกหลานรุ่นหลังเบิ่งเนาะค่ะ ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า อันต่อไปนี่ก็คือเป็น
กะลาตาเดียว
กะลาตาเดียวพี่น้องเคยเห็นบ่คะ
หายาก
หายากว่าซั่นยายว่า
บ่มี บ่มี
บ่มีไผเคยเห็นนะคะ เป็นกะลาตาเดียวนะคะ สิเป็นลักษณะแบบนี้ เพิ่นเอิ้นกะลาตาเดียวนะคะ ตั้งแต่สมัย ตั้งแต่รุ่น ตั้งแต่พ่ออยู่เนาะค่ะ พ่อเก็บไว้ แต่นี่พ่อก็บ่อยู่แล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอาไว้เป็นเบิ่งเนาะค่ะ อนุรักษ์ไว้ แล้วฝานี่ล่ะยาย
ฝานี่แต่ก่อนเอาหม้อหุงข้าวเหลือฝามัน อ๋อ หน่วยมันแตก
สมัยแต่กี้หุงข้าวหม้อดินนะคะ
เออ
คนสมัยเก่าแต่กี้บ่มีหม้ออลูมิเนียม บ่มีหม้อไฟฟ้านะคะ หุงเป็นหม้อดินนะคะ คนรุ่นสมัยใหม่นี่ก็สิบ่ฮู้จัก หรืออาจสิบ่เคยเห็น อันนี้เหลือแต่ฝานะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เหลือแต่ฝา เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ มาเว้าให้พี่น้องฟัง อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นแก่นบักขามว่าซั่น ยายว่าบักขิกนะคะ เป็นบักขิก
หายาก บ่มีดอก
เป็นแก่นบักขาม หายาก ยายว่าสิเป็นลักษณะนี้ หายากค่ะ อันนี้เป็นแก่นมันที่บ่ทันได้ผลิตนะคะ บ่ทันได้เป็นแบบนี้ เป็นแก่นบักขาม เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นแบบใด
หินกับหิน
อันนี้ล่ะ อันนี้แม่นหยังนี่ยาย
ขี้เหล็กไหล หลวงปู่ให้
อ๋อ เป็นขี้เหล็กไหลพะนะ เนี่ยพี่น้องจ๋า เป็นขี้เหล็กไหล เอามาแต่ไสยาย
เชียงใหม่
อ๋อ เอามาแต่ อ๋อ ไปขึ้นเขา ขึ้นเขาหลวงปู่ให้มาบ่
เออ หลวงปู่ฤาษี
อ๋อ หลวงปู่ฤาษีให้มา ว่าเป็นขี้เหล็กไหลพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกันค่ะ ยายลำดวนก็เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเป็นอีหยัง แล้วอันนี้ล่ะยาย อันต่อไปนี่แม่นหยังนี่ยาย นี่อันต่อไปนี่
หลวงปู่งูเหลือมแล้ว อยู่นำมาเกือบ 20 ปีแล้ว
อันนี้ยายลำดวนเข้าไปเสิร์ชเบิ่งเนาะค่ะ เป็นลักษณะเป็นคือจั่งเจี้ยวเสือโคร่งเนาะค่ะ เป็นเจี้ยวเสือโคร่ง หม่องเยี่ยว หม่องเยี่ยวเสือนะคะ เอิ้นเจี้ยวเสือโคร่ง ตั้งแต่สมัยจักปีก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ก็สิได้ส่ำนี้ เพิ่นเอามาผูกมัดกันไว้เนาะค่ะ เอามาอยู่นำก็เป็น 50 กว่าปีแล้วเนาะค่ะ นี่ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ายายลำดวนเอาไปเสิร์ชเบิ่งแล้ว เป็นคล้ายๆ เป็นเจี้ยวเสือโคร่งนี่ค่ะ
แต่มันสิแม่นหรือบ่แม่น
จักแม่นบ่แม่น ยายลำดวนก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ท่านผู้รู้เนาะค่ะ ท่านผู้รู้ก็คอมเมนต์มาให้ยายลำดวนแหน่เด้อจ้า ว่าแม่นหรือบ่แม่นค่ะ สิเป็นลักษณะนี้ อันตรงปลายเจี้ยวของเขานี่มันสิเป็นมีเกล็ดเนาะพี่น้อง สิเป็นมีเกล็ดค่ะ ก็แกะให้ผู้นั้นผู้นี้ ให้ลูกให้หลานว่าของดีก็เหลือบ่หลายก็เหลือส่ำนี้นะคะ ท่านใดรู้หรือว่าท่านผู้รู้ก็คอมเมนต์มาให้ยายลำดวนแหน่เด้อจ้ะ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็หมดแล้วซุอย่างเนาะค่ะ ที่ถามยาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ